สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ผมขวัญชัยคนนอนนา คนที่ไม่ได้นอนนาเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมโดนหวยแดกครับ ซื้อก็ไม่ถูก ซื้อตัวหนึ่งไปออกตัวหนึ่งไปออก39ข้างล่าง ข้างบนก็ออก03เซ็งเลยครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มารีวิวกันดั้มมั่วๆแบบตามสไตล์ของผมดีกว่าครับ แบบมั่วๆไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับ ดูไปดูมาก็ไม่รู้เรื่องแล้วพูดไปพูดมาก็จะไม่รู้เรื่องแล้ว ซื้อหวยก็ไม่ถูกนี่โคตรเซ็งเลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวกันดั้มมั่วๆของผมให้ดูครับ เป็นตัวอะไรเดี๋ยวค่อยไปดูกันครับผม ครับที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับก็คือ MG 1/100 Freedom Gundam นะครับ เป็นงานของบันไดนะครับ ตัวนี้เป็น Freedom เวอร์ชัน2.0 นะครับ detail รายละเอียดสวยงามครับ ตัวนี้อย่างเท่เลยครับ เป็นงานแท้นะครับ ข้อต่อแข็งแรงครับ เป็นตัวที่ผมชอบมากอีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็เป็นซีรีส์กันดั้มที่ผมชอบอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมต่อเสร็จไปนานแล้วครับ เป็นโมเดลเก่าของผมครับ ตัวนี้ก็ออกมาพักหนึ่งแล้วครับ เวอร์ชันแรกออกมาตั้งแต่ปี 2004 ครับ ตัวนี้ออกมาทีหลังมันจะ ทำ detail รายละเอียดมาอย่างสวยงามกว่าตัวเดิมครับ อย่างเท่เลยครับ ที่จริงมันก็แถมมือมาให้ ประมาณ 4-5 คู่นะครับ แล้วก็มีแถม ปืน แล้วก็มีโล่มาตัวหนึ่งครับ รายละเอียดโล่ก็สวยงามครับ detail เยอะอยู่ ให้เราได้ตัดทรงตัดเส้น ตัวนี้ข้อต่อแข็งแรงครับ ยืนอยู่ ด้วยตัวเองครับ ไม่ต้องใส่ฐานมันก็ได้ครับ ผมก็ติดสติกเกอร์ไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เคลียร์ด้านก็พอแล้วครับ ยืนอยู่ด้วย ขามันเองครับ ข้อต่อแข็งแรงครับ แล้วก็มีนี่ครับ beam saber ครับ แถมมาให้คู่หนึ่ง ตัวนี้สวยงามครับ ภาคซีดเนี่ยผมมีแทบทุกตัวครับ เพราะว่าเป็นซีรีส์ภาคที่ผมชอบมาก หุ่นอย่างเท่ครับ พระเอกก็โคตรเก่งครับ ไม่ได้อยากฆ่าใครเลยครับ พระเอกชอบพูดว่าไม่อยาก ฆ่าใครเลยสักนิด แต่ก็ยิงทุกตัวครับ เฮ้ยเหมือนมันจะล้มครับ หมุนโชว์ไปหมุนมาเหมือนจะล้มครับ ตัวนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มี ควรจะซื้อมา สะสมไว้ครับอย่างสวยเลยครับ ต่อก็ง่ายครับตามสไตล์งานแท้ครับ ข้อต่อแข็งแรงพลาสติก สวยครับ action ออกท่าทางได้เยอะครับงานแท้ สำหรับ Freedom Gundam ตัวนี้นะครับ action เท่ๆได้เยอะอยู่นะครับเพราะว่าข้อต่อมันก็แข็งแรงดีครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นปืนนะครับ ตรงกระโปรงมันยืดออกได้ครับหลุดซะแล้ว คือผมไม่ได้เล่นนานแล้วครับ นี่ มีลูกเล่นนะครับนิดหน่อย ออกท่าทางต้องใส่กับ action base นะครับ นี่ แล้วก็ตรงปีกก็จะมีอาวุธซ่อนอยู่ครับ นี่ยืดออกมาได้ครับ เวลามันใช้ท่าไม้ตายครับ เนี่ยสักครู่นะครับ เอายังไง นี่นะครับสำหรับเวลามันใช้ท่าไม้ตายนะครับ อย่างเท่เลยครับ ตรงนี้มันจะมีปีกซ่อนอยู่ในปีกนะครับ ผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าอาวุธอะไรเรียกเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ สวยงามครับดีเทลรายละเอียดดีครับ ตัวนี้อย่างเท่ครับอย่างหล่อครับ ผมก็ไม่มีความรู้อะไรมากมายครับเพราะผม ซื้อมาสะสมครับเพราะว่าผมชอบ งานโมเดลกันดั้มครับกันดั้มกันพลาครับ ตัวนี้ action เท่ๆได้เยอะครับ ข้อต่อแข็งแรงดี สวยงามครับ สำหรับ MG Freedom ตัวนี้นะครับ ก็แถม Action Base มาให้ด้วยนะครับ ให้เราจัดท่าเท่ๆ สวยงามครับตัวนี้ ยังรอนะครับ ตอนนี้ผมก็จัดเวลามันใช้ท่าไม้ตายนะครับ โคตรเท่เลยครับ ดู detail รายละเอียดสวยงามมากครับตัวนี้ ใครไม่มีก็ต้องลองซื้อมาสะสมมาต่อเล่นได้นะครับตัวนี้ ยังรอครับ ผมก็ขี้เกียจจัดท่าจัดทางครับ ผมจัดไว้ท่าไหนก็ไว้ท่านั้นเลยนะครับ จัดบ่อยๆเดี๋ยวมันรวมครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่ามันจัดท่าจัดทางเท่ขนาดไหน สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็ความรู้งูปลาปลาครับ ผมชอบผมซื้อมาสะสมเล่นครับ แล้วก็มา ถ่ายวิดีโอเล่นๆไว้ดูครับ ดูรายละเอียดครับสวยงาม ติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วครับ อย่างเท่เลยครับ ใครยังไม่มีควรจะมีสะสมนะครับตัวนี้ Freedom Gundam เวอร์ชัน 2.0 ครับ รายละเอียด detail งามย้อยครับ งามหยดย้อยครับ ข้อต่อแข็งแรงครับข้อดีมัน ราคาก็ไม่แพงมากครับ เป็นงานแท้ด้วยครับตัวนี้ ควรจะซื้อมาสะสมครับ นักต่อโมเดลกันดั้มกันพลา สำหรับผมก็ไม่มีความรู้อะไรมาก ก็ขอจบการมั่วๆของผมไว้แค่นี้นะครับ โชว์ความเท่หน่อยครับ ผมจัดท่าจัดทางไม่เก่งครับขี้เกียจจัดด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเฮ้ย ผมยังดองไว้อีก2ตัวครับที่ยังไม่ได้ต่อเลยครับ แต่เป็นงานของดาบันนะครับ งานจีน ช่วงนี้ขี้เกียจอยู่ครับ นี่โอ้ยยังหล่อเลยครับฟรีดอม เห็นแล้วเท่ครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ โม้ไปเยอะแล้วครับมั่วด้วยครับ ไม่รู้ว่า ฟังรู้เรื่องหรือเปล่า นี่อย่างหล่อครับอย่างหล่อหล่ออีกแล้วครับพูดเป็นอยู่คำเดียวครับ หล่ออย่างเดียวครับ หมุนไปหมุนมาตาลายแล้วครับ ผมก็ขอจบการมั่วๆไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม และอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ครั้งหน้าผมจะมีโมเดลตัวไหนมามั่วๆอีกครับ ติดตามกันดูนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ พูดมากไปแล้วครับแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ